สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำมอสซาเรลล่าชีสกันนะคะ โอเค เริ่มด้วย วันนี้เราจะทำ ชีสที่นม สี่โลนะคะ นี่ค่ะ ใส่หม้อไว้ ตั้งเตาไว้ยังไม่เปิดไฟนะคะ นี้เราจะมาเตรียม ตัวนี้จะเป็นกรดมะนาวนะคะ กรดมะนาว อันนี้นมสี่โลเราจะใช้ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาครึ่งนะคะ กรดมะนาว แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำลงไป ส่วนนี้จะเป็นแก้วเรนเน็ต เราจะใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ นิดนึง อันนี้เราจะ เอาเรนเน็ตใส่ เรนเน็ตขนาดนี้ก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลย ทีนี้ ก็มาต้มนมนะคะ เปิดไฟก่อน ต้มนมที่ ต้องต้มที่ไฟ ช้าๆ ต่ำก่อนนะคะ อาจจะห้าร้อยไปก่อนนิดนึงก่อนก็ได้ ให้ร้อน เพราะว่านมตรงนี้มันเย็นมากค่ะ เราจะใช้ ที่อุณหภูมิ เก้าสิบห้า องศา ฟาเรนไฮต์นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวเรามาพอ เก้าสิบห้า องศาฟาเรนไฮต์แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ ช่วงระหว่างที่รอ เอ่อ ที่รอที่จะได้องศาพอดีนะคะ เราก็ต้องคนบ้าง มาเช็คดูนะคะว่าตอนนี้กี่องศา เดี๋ยวสักครู่เรามาเจอกันใหม่นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสาม ฟาเรนไฮต์นะคะ ถึงเวลานี้เราใส่ อ่ากรดมะนาวได้เลยนะคะ กรดมะนาวใส่น้ำนะ คน โอ้ อ่าละค่ะ ตอนนี้ เก้าสิบห้า แล้วนะคะ เก้าสิบห้า แล้วเราใส่ ใส่เรนเน็ตลงไปเลยนะคะ คนไปครึ่งนาทีนะคะ พอครึ่งนาทีแล้วนะคะ ทีนี้เราจะ รอหนึ่งจะเห็นว่าเริ่มเริ่มจะเป็นแล้วนะคะ รออีกประมาณหนึ่งนาทีแล้วก็ปิดไฟค่ะ เราตั้งต่อหนึ่งนาทีนะคะ พอหนึ่งนาทีเสร็จเนี่ยเราจะปิดไฟ โอเคอันนี้ได้หนึ่งนาทีแล้วนะคะ เราปิดไฟ พอปิดไฟปุ๊บเนี่ยค่ะ เราก็ จะทิ้งเขาไว้อย่างนี้นะคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ ปิดฝาไว้ ครึ่งชั่วโมงเรากลับมาเจอกันนะคะ โอเคค่ะ อันนี้สามสิบนาทีแล้วนะคะ เรามาดูว่า เป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะ จับเป็นเป็นก้อนแล้วนะคะ ตัดเลยค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หมุน ค่ะ Is this uh rennet too much อ่า ตักใส่นี่นะคะ เดี๋ยวตักเสร็จแล้วเรามาดูนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อ ค่ะ จากที่ตักมานะคะ จะมีน้ำเวอยู่ข้างล่างนะคะ ไม่เป็นไรปล่อยทิ้งไว้ เดี๋ยวเราจะมาตักน้ำน้ำร้อนนะคะ ไม่ต้องต้มให้เดือดนะคะ ต้มพอร้อน กลิ้งไปกลิ้งมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำร้อนไปแล้วก็กลิ้งอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ใส่น้ำร้อนไปเรื่อยๆนะคะ โอเค พอใกล้ได้ที่เราเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ก็กลิ้ง กลิ้งเบาๆนะคะ เพราะว่ามันจะ มันถ้ามันมันโดนน้ำร้อนแล้วเนี่ย มันจะนิ่ม มันจะเริ่มนิ่มอะค่ะ เราต้องทำเบาๆ เราจะมาเช็คดูนะคะว่ามันใช้ได้หรือยัง ยืดบ้างหรือยัง โอ้ ยังไม่ค่อยยืดเท่าไหร่ อีกนิดนึงนะคะ น้ำร้อนไปอีก ถ้าน้ำในนี้ไม่ค่อยร้อนแล้วก็เอาไปเติมน้ำร้อนให้มันร้อน เดี๋ยวนะเช็คดูอีกรอบนึงนะคะ ได้ไหม เริ่มได้แล้วนะคะ เนี่ย ยืดละ ขออีกนิดนึง ขอยืดมากกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ อันนี้นมสี่โลนะคะ หรือ สี่ร้อยเอ๊ะสี่อะไร สี่พัน มิลลิลิตร สี่พัน มิลลิลิตร ไปเลยทีเดียว อยู่ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้วนะคะ นี้ เราจะใส่น้ำเย็นที่เราเตรียมไว้นะคะ จริงๆก็ไม่ต้องถึงกับน้ำแข็งแล้วก็ได้ ตอนนี้อยากให้มันเย็นมากๆ เราก็เลยน้ำแข็งใส่ น้ำนี้ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ เพิ่มรสชาติค่ะ โอเค แหม ใส่ไว้ในนี้ โอเคค่ะ ส่วน โอเคค่ะ ชีสเราก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ รอไปทา โอเค stop.